ถ้าฉีดฟิลเลอร์ซ้ำเยอะๆ จะเป็นยังไงบ้างคะ
โอ๊ยฉีดครั้งเดียวยังไม่อยากให้ฉีดเลยจะฉีดซ้ำเยอะๆฉีดซ้ำเยอะๆมันจะมีกลุ่มคนที่ฉีดซ้ำเยอะๆเขาก็จะเรียกว่า facial overfill syndrome มันก็จะเป็นการเติมเต็มสารเติมเต็มมากเกินไปคือใส่เข้าไปใส่เข้าไป hyaluronic acid หรือว่า HA หรือว่าฟิลเลอร์นี่แหละอะก็ฉีดฟิลเลอร์มากเกินไปคือฉีดซ้ำๆๆๆๆเห็นไหมวันนั้นที่เพิ่งจะออกข่าวที่มีคุณหมอท่านหนึ่งของไทยไปฉีดโครงสร้างบิดเบี้ยวเลยมาดูกันปัญหาอะไรบ้างถ้าคุณฉีดฟิลเลอร์เยอะเกินไปอันดับแรกก็คือทำให้โครงสร้างของหน้ามีการผิดเพี้ยนหรือว่าบิดเบี้ยวได้เพิ่มโอกาสการเกิดผลข้างเคียงของการฉีดฟิลเลอร์เช่นการบาดเจ็บของเส้นเลือดหรือว่าการบาดเจ็บของเส้นประสาทอันดับที่3ก็คือเพิ่มโอกาสการหลุดรอดของสารเติมเต็มเข้าสู่เส้นเลือดได้ซึ่งเกิดอาการอุดตันเป็นโอกาสเนื้อตายได้อักเสบได้อันนี้คือถ้าเนื้อตายแก้ไขไม่ได้เลยนะเธอถ้าเป็นคลินิกที่ถูกต้องสารคุณภาพดีของแท้แต่ถ้าเติมจุดเดิมบริเวณซ้ำๆเยอะๆหลายปีร่างกายก็จะมีการต่อต้านอาจจะมีผลลัพธ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นได้ต้องเข้าใจก่อนว่าการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยโดยส่วนใหญ่สารเติมเต็มจะมีระยะเวลาแต่ละชนิดที่ไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารฟิลเลอร์ตัวนั้นๆนะคะนี้โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นการเติมเต็มบริเวณนั้นซ้ำๆอย่างถูกต้องนานๆทีแล้วก็น้อยๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากถ้าไม่ได้ฉีดตรงคางจำไว้นะเธอฟิลเลอร์คางกัดกระดูกเยอะมากแต่ถ้าไม่ใช่คางฉีดไปส่วนอื่นใต้ตาส่วนใหญ่มันก็จะเป็นก้อนขมับก็เป็นก้อนนี่แหละส่วนหน้าผากอะพอฉีดฟิลเลอร์เยอะๆมันจะทำให้เกิดการไม่เรียบเป็นคลื่นแล้วก็มีคนไข้เคยถามว่าเขาฉีดฟิลเลอร์มาแล้วมันเกิดพังผืดเกิดแผลเป็นเกิดจากอะไรเคยถามคุณหมอคุณหมอบอกว่าเกิดจากการบาดเจ็บตอนฉีดหรือว่ามีแผลเกิดขึ้นตอนฉีดก็อาจจะทำให้เกิดโอกาสที่เป็นพังผืดได้นะคะแต่ว่าถ้าเราใช้ฟิลเลอร์ที่ถูกต้องอันนี้ก็ต้องให้เกียรติฟิลเลอร์ที่ถูกต้องด้วยว่าโอกาสการเกิดพังผืดหรือว่าปฏิกิริยาการอักเสบจะค่อนข้างน้อยหรือยกเว้นว่ามีการติดเชื้อในระหว่างการฉีดนี่แหละก็จะทำให้เกิดเป็นพังผืดได้จริงๆส่วนใหญ่ถ้าถึงขนาดเป็นอัมพาตครึ่งซีกเลยหรือว่าหน้าบิดเบี้ยวจนน่าเกลียดมากๆเลยมักจะไม่ได้มาจากฟิลเลอร์แท้ค่ะมักจะมาจากสารเติมเต็มที่เป็นฟิลเลอร์ที่คุณภาพต่ำมากๆหรือว่าเรียกว่าฟิลเลอร์ปลอมนั่นเองค่ะและถ้าสมมุติว่าผิดพลาดแล้วเราจะแก้ไขยังไงใช่ไหมก็คือฟิลเลอร์ตัวนี้ก็คือมันมียาฉีดสลายได้ถ้ามันเป็นฟิลเลอร์แท้แต่การฉีดสลายก็ไม่ได้แปลว่ามันจะหายไปหมด 100% เพราะว่าฟิลเลอร์มันก็ไหลไปตามจุดต่างๆต่อให้หมอเขาฉีดสลายมันก็ไม่สามารถไปครอบคลุมบริเวณต่างๆทั้งหมดที่มันไหลไปได้ค่ะแล้วก็ถ้าสลายไม่หมดสมมติว่าเราทำที่แก้มสองข้างเวลาเรามาเปิดแผลดึงหน้าคุณหมอก็สามารถทำการขูดออกได้ค่ะแต่ว่าการคาดหวังการออกหมด 100% ของฟิลเลอร์หรือว่าสารเติมเต็มเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะออก 100% คุณหมอก็สามารถขูดเท่าที่ขูดออกได้ค่ะพี่สรุปให้ฟังก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราฉีดฟิลเลอร์เยอะๆมาแล้วมันมีปัญหาอันดับแรกคือต้องคุยกับคุณหมอที่ฉีดให้เราก่อนว่าเขาต้องพูดความจริงก่อนนะว่าเขาฉีดปริมาณกี่ซีซีฉีดตำแหน่งไหนตรงไหนบ้างถ้าเราให้เขาลองฉีดสลายดูถ้าเราฉีดของแท้มาฉีดสลายมันก็ต้องหายไปได้เป็นปริมาณส่วนใหญ่คือเห็นเลยว่ามันแฟบเข้าไปจดเป็น medical record ไว้ว่าเราฉีดเข้าไปตรงไหนบ้างปริมาณเท่าไหร่บ้างเรามาทำศัลยกรรมถัดมาจะได้เอาให้แพทย์คนถัดมาดูค่ะว่าเรามี record มาว่าเรามีสารเหลวอยู่ตรงไหนบ้างเผื่อว่าคุณหมอจะขูดออกได้หรือว่าคุณหมอจำเป็นจะต้องทราบก่อนที่จะทำหัตถการอื่นๆต่อไปค่ะ